ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ครับเมื่อนี้กับบ่าวโชคมา ตัดแตงครับผมตัดแตงด้านล่างครับเพราะว่า ข้างล่างจะตัดแหนงออกนะครับเพราะว่าตอนนี้ให้ผลผลิตแล้วครับเนี่ย ถ้าบ่ตัดข้างล่างออกมันจะบ่เจริญเติบโตนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่งามๆครับ พอกินครับผม ที่ปลูกอะหวังได้กินจังน้อยก็โอเคแล้วล่ะครับบ่ได้หวังหยังหลายนะครับ หวังแค่ว่าเราได้กินได้อยากก็โอเคแล้ว อันนี้ครับพี่น้องตัดออกข้างล่างครับ ครับแม่งหลายครับเพราะว่าบ่าวโชคบ่ได้ฉีดยาครับ ปลูกแบบธรรมดาครับผม ปลูกแบบบ้านๆเฮาบ่ได้ ฉีดยาฆ่าแมลงครับ นี่ครับกำลังติดหน่วยครับ ทั้งเทิงกับหลายครับเลยตรงมาตัด ตัดข้างล่างออกครับ นี่ครับได้หน่วยแล้ว นะครับกำลังงาม นี่ครับตัดหน่วยออกแล้วเขาก็ตัดออกเลยครับเนี่ย นะครับ ก็บ่ค่อยสมบูรณ์หรอกครับเพราะมันอยู่ข้างล่าง ครับตัดให้โล่งๆครับตอนนี้ก็เอาแตงพันธุ์ใหม่มาปลูกครับเดี๋ยวลองเบิ่งครับพี่น้อง จะเป็นแตงพันธุ์ ผมว่าน่าจะเป็นพันธุ์ที่อยู่อิสราเอลนะครับก็รอเบิ่งนะครับพี่น้องว่าจะเป็นจังได ว่าจะโอเคบ่เนาะ ครับตัดออกเลย ครับตัดลูกออกก่อนครับ นะครับข้างล่างหน่วยมันจะจังซี่แหละครับหน่วยจะบ่ค่อยบ่ค่อยงามนะครับ แต่กับพอกินอยู่กินได้ นะครับตัดออกเลย ครับเช้านี้ก็อากาศ ก็สีเย็นๆจังหน่อยครับพี่น้องเป็นเย็นๆจังหน่อยครับ ครับตัดออกเลยครับ มีหน่วยก็ตัดคือเขา อ่านี่ครับพี่น้องพอได้ครับ อ่านี่ครับพี่น้อง ปลูกแตงได้กินแตงครับ ตัดทิ้งเลยครับ ไม่ต้องเสียดาย นี่ข้างบนงามๆครับ เอาข้างบนดีกว่า อ่าเดี๋ยวนะครับเบิ่งก่อนครับ ดูก่อนนะครับพี่น้อง ตัดทิ้งเลยครับปึ๊บนี่ ครับเสียดายบ่พี่น้อง มาโชคตัดทิ้ง หน่วยกำลังติดนี่ครับ ถ้าเราบ่ตัดข้างล่างออกอะ ทั้งเทิงก็จะบ่ค่อยสมบูรณ์นะครับ นี่ครับพี่น้อง ถ้าเราตัดข้างล่างออกข้างบนก็จะจะเลื่อนเติบโตไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ติดหน่วยเรื่อยๆครับนี่ติดไปเรื่อยๆครับ ครับก็สำหรับปุ๋ยที่ บ่าวโชคใส่นะครับก็จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่พี่น้อง ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ แล้วก็จะมีพวก ที่เป็นน้ำเศร้าเขานะครับที่เฮ้ามาเขา แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็จะลดใส่นะครับพี่น้อง ก็จะเฮ็ดแบบง่ายๆครับแบบ มีหยังกะใส่ครับ บ่ได้เน้นเคมีครับผม นะครับเบิ้งรถครับนี่แมลง มาสวัสดีพี่น้องนะ
สวัสดีจ้า
อ่าครับผม
แกงพ่อโชคได้เก็บหมด
ครับได้เก็บแล้ว อ่านี่ครับอันนี้ก็เป็นน้ำครับที่บ่าวโชค อ่าใส่ นี่แหละครับ นี่จะเป็น น้ำเส้าเขาบ่าวโชคใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่นมเปรี้ยวไว้นะครับ ครับผมจะเอามาใส่ เกือบทุกมื้อนะครับวันเว้นวัน ครับเอาลดจักหน่อยครับพี่น้อง ครับแล้วก็ใส่ สังเคราะห์แสงไปนะครับ สังเคราะห์แสงกับ ครับกาวรถครับ สมีละ ครับประมาณนี้แหละครับพี่น้องบ่าวโชคกับบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังหลายนะครับ ใส่แบบวิธี ใส่ของในครัวเรือนครับ ครับกับรสใส่รสนี่แหละครับ น้ำเส้าเขานี่รสหอมกับงามครับเดี๋ยวบ่าวโชคพาไปเบิ่งครับหอม หอมแบง หอมแบงไต้หวันครับงาม หอมแบงนะครับที่ ปลูกกับโอปอนะครับ ปลูกใส่วงล้อครับนี่ครับ งามครับ คิดว่าจะบ่ขึ้นแล้วครับแต่ว่าพ่อเอา น้ำเศร้าเขาแล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดทุกมือนะครับ แล้วก็ ตอนที่ปลูกกันนี้ครับดิน ดินจะร่วน ดินนี่ก็สำคัญครับนี่ครับดินร่วนซุย บวกกับได้ วิตามินจาก น้ำเศร้าเขานะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ งามดีครับ นี่ครับนี่ตัดหลายรอบแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ตัดก็ขึ้นอีกตัดก็ขึ้นอีกนะครับ นี่ครับตัดแบบนี้พี่น้องนี่ครับ ที่จริงหอมพันธุ์นี่นี่ต้องถอนไปเล่นบ่
แม่นจ้ะ
ครับหอมแบงไต้หวันนี่คือต้องถอนไปเลยครับแต่ว่าตัดเอาแต่ใบไปกินก็ เกิดมาใหม่คือเก่าล่ะครับหอมแบงเนาะ นี่ก็ ต้นบักนาวครับที่ตัวนี้พ่ท่านได้ปลูกครับมีอยู่สองต้น มะนาวแป้นพวงบ้านแพ้วนะครับ ตัวนี้ที่บ่าวโชคปลูกกับโอปอคือกันครับ ตอนนี้ก็แตกใบออกดอกแล้วนะครับ ครับก็ถือว่างามดีครับผม ก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ น้ำเศร้าเขาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับประมาณนี้ครับก็ได้ผลอยู่ครับ อ้าว ซิมโรตีสาวเขียว
ขึ้นเลยจ้ะ
เป็นยังไงแซ่บบ่เอาตัดด้วยนี่รุ่นนี่ อ่าปิดเลย นะครับ เก็บโหลดครับพี่น้องหน่วยใต้ๆเนาะ ข้างบนจะได้อันนี้ไหมนี่ได้อีกหน่วยหนึ่ง ข้างบนจะได้เจริญเติบโตไปเรื่อยๆครับครับปุ๋ยกับประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ผักก็จะงามนะครับ หอมแบงนี่บ่าวโชคทดสอบแล้วนะครับ อ่าลดลาดด้วย น้ำเศร้าเขาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ผมว่าเขาทาครับดี ครับงามๆครับพี่น้องพอได้กินครับ ปลูกไว้อย่างละเล็กละน้อย อันนี้จะเป็นบล็อก โคลี่นะครับนี่ครับ บล็อกโคลี่บ่าวโชคใส่กระถางเลยครับ ใส่กระถางแล้วก็ถุงดำ อันนี้ครับกระถางนี่จะเป็นแตงกวานะครับ ครับกับพ่อได้กินครับพี่น้อง ครับมาดูแลสวนยามเช้าครับ มะเขือกะปลูกไว้สองต้นครับเป็นมะเขือม่วงนะครับมะเขือยาวสีม่วงๆครับ
จะได้ให้โชค
ครับตอนนี้ติดหน่วยแล้วครับนี่ นี่ครับออกลูกแล้วนี่ ติดดอกออกผล ดอกกระดกอยู่ครับนี่ ออกมาเรื่อยๆครับสำหรับดอกนี่ครับ น่าจะดกอยู่ดอกบ่าวโศกว่า ครับกับมาอัปเดตผักหวานจังน้อยพี่น้องผักหวานเป็นหยังคือต้องปลูกนะครับ นี่ครับต้นเดียวนี้บ่าวโศกว่าถ้าเก็บขายนี่น่าจะได้ได้บ่ยี่สิบบาทสาวเขียว
ได้หลายอยู่นี่จ้าตัวนี้ห้าสิบพุ่นละเนี่ย
คิดว่า นี่ครับต้นเดียวครับนี่ถ้าเก็บถ้าเก็บขายได้ครับนี่
พ่อแกงแล้วจ้าพี่น้องจะเก็บแกงแล้วจ้า
นี่ครับงามๆครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นเป็นการเฮ็ดผักหวานนอกฤดูนะครับคือเฮาลูดใบก็ต้นเดียวก็ได้หลายบาทครับสำหรับผักหวาน ถ้าออกดีๆแบบนี้ครับ อ่านี่ครับพี่น้อง ต้นนี้ก็กำลังงามครับนี่ นะครับกำลังแตก รูดใบออกพี่น้องรูดใบออกเลย อ่านี่ครับ เช้านี้กับผ้า ดูแลสวนครับพี่น้องดูแลสวนชมสวน นี่ครับงามอีหลีครับนี่เกิดออกมาใหม่นี่ ยังบ่ได้นี่ต้นละยี่สิบบาทสามสิบบาทนะครับ เฮาดูแต่ละครั้งนะครับได้ต้นละยี่สิบสามสิบบาท ถ้าออกทุกต้นนี่ร้อยต้นก็เป็นเงินหลายได้ครับ นี่ครับก็จะสลับกันออกไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อันใดออกก่อนเราก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ครับโอ้ นี่ครับออกเพียบเลยครับพี่น้อง อ่าครับ กับประมาณนี้ครับปลูกไว้หลายๆผักหวานพี่น้องเลย นะครับคลิปนี้บ่าวโชคสาวเขียวโอปอกับขอบคุณพี่เพียงน้องนะครับโอปอก็ให้พักผ่อนนะครับเพราะว่า เพิ่นเพิ่งหายป่วยนะครับกับบ่สบายครับเป็นไข้หวัดนะครับ นะครับก็ได้หลายอยู่ครับพี่น้องครับ ก็มีพื้นที่ว่างเข้ากับปลูกไว้ครับข้างบ้านอย่างน้อยเข้าได้กินครับพี่น้องครับคลิปนี้ขอบคุณพี่เพียงน้องครับ
ขอบคุณจ้า
ครับเอาไว้พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับรดน้ำต้นไม้ครับบัดนี้ เอาไป